ช่วงแคนดิดติดยิ้ม
จัดมาเลยสามคำแล่งให้ตำหัวใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมช่วงแคนดิดติดยิ้ม เรามาอยู่กันที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ จังหวัดนครศรีธรรมราช ในงานโครงการปันรักให้น้องที่ศิลปินอาสยามนำทีมโดยหลวงไก่อาสยาม บ่าววีอาสยาม เดช อิสระ อาสยาม ต่อภู อาสยาม และอ๊อฟ ดอกฟ้า อาสยาม มาร่วมทำบุญและสร้างความสุขให้กับน้องๆที่นี่ ซึ่งงานนี้ก็มีการเตะฟุตบอลกระชับมิตร ระหว่างทีมสตอสตาร์ 2015 และทีม VIP คนรักฟุตบอลนครศรีธรรมราชครับ พอได้เวลาลงสนามจริง ตลอดเกือบ1 ชั่วโมง ผมถามจริงๆเถอะหลวงไก่ โดนลูกบอลกับเขามั่งหรือเปล่าเนี่ย เอ้า นั่น ไม่ได้ เอาวิ่งวิ่ง เฮ้อนอกจากไม่ได้บอลมีหนำซ้ำยังลงไปทะเลาะกับบาวีอีก เฮ้ย ถามจริงเธอหลวงไก่ลงไปทำไมเนี่ย สุดท้ายก็ยังขอเปลี่ยนตัวออกก่อนอีก บอกว่าบาดเจ็บซะงั้น จะเจ็บหนักขนาดไหนไปดูกัน แม่เจ็บจริงหรือตั้งใจจะออกมาถ่ายรูปคู่กับสาวๆหรือเปล่าครับหลวงไก่ อย่างนี้ผมให้3 คำเลยลีลาเยอะลีลาเยอะ แล้วกลับมาพบกับช่วงแคนดิดติดยิ้มได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ
จัดมาเลยสามคำให้ได้จำยังดีเสียกว่า